สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนสายรูดเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ หรือว่ายีนชาแนลนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมแนวทางหุ้นไทยนะคะ หุ้นไทยนะคะ ปกติยีนก็จะให้ รวมกับนิเคเนาะ แต่นี้ยีนไม่รวมแล้วนะคะ จะแยกนะคะ แยกไทยกับนิเคนะคะ เพราะว่าตัวเด่นบางทีอาจจะมาคนละตัวเนาะ อาจจะมาคนละตัวนี้ยีนแยกนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมแนวทางหุ้นไทยนะคะ หุ้นไทยอย่างเดียวนะคะ หุ้นไทยช่องเก้านะคะ พี่น้องค่ะ ก็ เมื่องวดที่แล้วเนาะ วันที่ วันที่สองเนาะ วันที่สองก็ ที่ที่จริงตัวเด่นยีนก็ให้แค่สองตัวเนาะ ก็ เน้นรูดเนาะ ใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นเนาะ แต่อันนี้คือยีนยีนรูดให้เนาะ ยีนรูดแล้วก็เน้นตัวให้ แล้วก็ ก็เลยดูเป็น เยอะใช่ไหมคะ ตาลายเนาะ ก็ที่เน้นให้เนาะ ก็มี แปดสองเข้ามาสองแปดนะคะ ก็ งวดที่แล้วก็มารอบเช้าก็โอเคนะคะ มารอบเช้าเนาะ รอบเช้าตัวที่เน้นให้ก็ได้คู่เดียวนะคะ แปดสองเนาะ แต่แปดแปดไม่ได้เน้นนะคะ แต่ถ้าใครตามแปดก็ สองรอบนะคะ เช้ากับเที่ยงเนาะ แปดแปด เบิ้ลแปดแปดนะคะ รอบบ่ายไม่มาเลยนะคะ สำหรับรอบบ่าย นิเคก็ไม่มาเลยนะคะ นิเคเมื่อวันที่สองไม่มาเลย ไทยบ่ายก็ไม่มานะคะ ทั้งสองรอบมาแต่เช้ากับเที่ยงเนาะ ก็วันนี้ก็ ต่อไปยีนก็จะแยกนะคะ นิเคก็นิเคนะคะ ไทยก็ไทยนะคะ แยกเป็น สองช่องทางเนาะ สองแนวทางนะคะ ก็วันนี้ก็จะพามาตามหุ้นไทยนะคะ ก็ แนวทางหุ้นไทยนะคะ ในงวดวันที่ห้าเนาะ วันที่ห้า ตรงกับวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันที่ห้าเดือนสี่นะคะ ปีหกสี่จ้า มัว ตาลายและเขียนหนังสือแบบ ลงลงลืมลืมจะพี่น้องจ๋า แนวทางหุ้นไทยนะคะ หุ้นไทยช่องเก้านะคะ ก็ ตัวเด่น ยีนก็ให้ทุกรอบเลยนะคะ เพราะว่ายีนจะให้ตัวเด่นแค่ตัวเดียวนะคะ ถ้ามารอบเช้าแล้วก็ไม่ต้องตามนะคะ ทุกรอบนะคะให้เช้าไปเลย ทุกรอบเอาให้ทุกรอบเลย ตัวเด่นให้ตัวเดียว ทุกรอบจ้า ตัวเด่นรูดให้ตัวเดียวนะคะ เด่นรูดนะคะ ก็ให้ตัวเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้ามารอบแรกแล้วไม่ต้องตามนะคะก็หยุดอยู่ตรงนั้นเนาะ เด่นรูดก็คือแปดนะคะ แล้วก็อันนี้ตัวรองยีนรองให้นะคะถ้าเผื่อท่านไหนชื่นชอบเนาะตัวรองอาจจะชอบไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ยีนให้เด่นรูดแปดนะคะ ส่วนรองก็คือรองก็คือสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบ ตัวอื่นเนาะรองก็จะมี เจ็ดกับหกนะคะส่วนเจ็ดกับหก เจ็ดกับหกยีนจะเจาะให้นะคะ แปด แปดคือเด่นรูดนะคะคือรูดไปเลยนะคะแปดศูนย์ แปดหนึ่งแล้วยีนก็จะเน้นตัวให้นะคะอาจจะดูเยอะเนาะแต่ก็แล้วแต่ใครจะรูดใครจะเจาะก็ได้นะคะอันนั้นเนาะก็แล้วแต่ความชอบนะคะ แปดสอง แปดสามตัวเด่นคือให้ตัวเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ลุ้นทุกรอบ ถ้ารอบแรกมาแล้วก็ไม่ต้องตามนะคะก็รออยู่ตรงนั้นเราหยุดอยู่ตรงนั้นจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่ต้องเที่ยวต่อเนาะก็แปดสี่นะจ๊ะ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้คืออันนี้คือเด่นรูดนะคะ เด่นรูดก็แอดยีนก็แอดยีนสายรูดแอดยีนก็รูดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ารูดให้แล้วเนาะ รูดแล้วยีนก็จะเน้นตัวที่ชอบไว้ให้นะคะก็จะมีแปดสาม แปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดแปดแปดเจ็ด แปดเก้านะคะอันนี้คือเน้นรูดเนาะ สำหรับตัวรองยีนก็เจาะให้เผื่อนะคะเผื่อใครที่ชื่นชอบเนาะ อาจจะไม่ชอบแปดอุ้ยชอบเจ็ดชอบหกอันนี้ยีนก็จะเจาะไว้ให้นะคะ นี่คือตัวรอง ตัวรองก็มีเจ็ดกับหกนะคะ ยีนก็จะเจาะ เจ็ดก่อนนะคะ ก็จะมีเจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะสองตัวบนล่างเนาะ ส่วนเด่นหก เด่นหกก็จะมีหกเก้านะคะ หกแปด หกสี่นะคะ แล้วก็หก สอง หกสองแล้วก็ หกหนึ่งนะคะ ก็จะเน้นตัวที่ชอบไว้ให้นะคะก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดห้า หกหนึ่งหกสี่ ก็ หกแปดนะคะ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจากพี่น้องจ๋า ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ลุ้นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้จ้า ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ